สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบันทึกวันศุกร์นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ วังน้ำเขียวนะวันนี้เรามากางเต็นท์กันที่ ภูร่าเริง ตอนนี้เราหาจุดที่เราจะ กางเต็นท์กันก่อนเนาะจะเอาตรงไหนดี ภูร่าเริงนะวันนี้อากาศ อากาศกำลังดีเลยลมเย็นๆ ล็อกนี้ก็ กว้างนะ อยู่ตรงไหนนะ ตรงไหน อ้าว ที่นี่เขามีเป็น เป็นชั้นนะมีกี่ชั้น มี หนึ่งสอง แล้วก็ตรงที่เรายืนนี่สาม สี่มีห้า มีห้าล็อก เอาตรงไหนดีอะ ร้านนี้ก็กว้างเออร้านเขาสวยนะ หน้ากลาง เอาตรงไหนดี
จะได้เหลือพื้นที่ไว้ให้แบบรถเจ้ามาขน
อ๋อ
ก็เลยเอาตรงกลาง
โอเคเอาตรงกลาง นี่มันบ่
จากนี่ไปถึงนู่น
เพราะเป็นอย่างเขาอยู่ตรงกลางพวกตัวสองคนอยู่ซ้ายขวาผู้ใดมาเป็นคู่อยู่ขอบ มาเดียว
โอเค
โอเคทุกคนตอนนี้เรา จะไปขนของ ไป ลงเอาของมาลงกันนะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศหลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จนะ เดี๋ยวเราเรากางเต็นท์แป๊บเดียว แล้วเราจะพาไปดูร้านแป๊บเดียว รอแป๊บนึงนะ โอเคทุกคน ตอนนี้เรา ก็กางเต็นท์กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านนะ เราได้ เอ่อ ชั้นที่ห้า ล็อกที่ห้านะ มันมีทั้งหมด กี่ชั้นวะเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเริ่มจากชั้นแรกนะ เราก็ยังไม่รู้ว่ามันมีกี่ชั้น นี่ ลานเต็นท์เราอยู่ตรง นี่ล็อกตรงนี้นะ จากตรงนี้ไปเราพาไปดูห้องน้ำ นี่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่จอดรถ และเขาก็มีบ้านพักด้วยนะ อยู่ตรงนี้ นี่จากตรงที่เรากางเต็นท์มาก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำผู้ชายอยู่ตรงนี้ แล้วห้องน้ำผู้หญิงก็ จะอยู่ถัดมา อันนี้ก็คือ ห้องน้ำผู้หญิงตรง ฝั่งนี้นะ มันมีสองฝั่ง นี่ก็จะเป็น อืม แบบนี้ มีสี่ห้อง แค่นี้ ห้องน้ำให้ดูประมาณนี้เนาะ ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เช็คอินนะ มันเขาจะ มีคาเฟ่ด้วยนะตรงเนี้ย เป็นคาเฟ่ด้วยแหละ นี่ตรงจุดเช็คอิน เดี๋ยวเดินไปดูดีกว่า เป็นคาเฟ่ อืม นี่น้องหมาน่ารัก น่ารักจังเลย โอ้ตรง บริเวณจุดเช็คอินเขาก็ เป็นคาเฟ่นะทุกคนก็ บรรยากาศดีอยู่นะ แล้วก็จอดรถตรงนี้ที่จอดรถ นี่บรรยากาศบริเวณลานนะตรงนั้นอ่ะ เป็นทุ่งดอกอะไรไม่รู้สีเหลืองๆแต่เราว่า น่าไปถ่ายรูปนะสวยอยู่แล้วตอนเย็นเราจะไป ถ่ายรูปตรงนั้นแหละ นี่ บริเวณ รอบๆลานเขานะ อันนี้ก็เป็น คาเฟ่นี่มีชั้นสอง มีชั้นสองด้วย ที่นี้ก็มีของขายนะ มีเครื่องดื่ม ข้างใน ก็ ประมาณนี้เนาะ มาครบจบที่เดียว มีที่นั่ง ลมลมเย็นวันนี้อากาศเย็นด้วย จะบอกว่าวันที่เรามานะ ตอนที่เรากางเต็นท์แรกๆอะ ลมแรงมาก แรงจนเกือบกางทับไม่ได้เลย แต่ตอนนี้มันเริ่มสงบแล้ว นึกว่าจะ ไม่ได้กางทับซะแล้ว นี่แล้วเราก็เดินอ้อมมาตรงนี้ นี่แล้วตรงที่เรากำลังจะเดินไปตรงนี้ก็ มีห้องน้ำ อีกจุดหนึ่งเนาะซ้ายขวา อยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งแล้วเราเดิน อ้อมมาจากตรงนู้น แล้วก็อ้อมมาตรงนี้ อันนี้คือ อันนี้คือเนี่ยชั้นแรกอันนี้คือชั้นแรก อันนี้ก็ชั้นที่สองเดี๋ยวดูมีกี่ชั้นอันนี้ชั้นที่สองแล้วนะ ตรงนี้ล็อกที่ สาม ล็อกที่สาม อันนี้ ล็อกที่สี่ อันนี้ชั้นที่สี่ แล้วตรงข้ามกับชั้นที่สี่นี่ก็เป็น เป็นจุดให้ยืนชมวิวโอ้ ตรงนี้เราก็ว่า อืม ก็น่ามายืน เหมาะกับการ มาถ่ายรูปกับ วิวแบบนี้เนาะ เนี่ยเนี่ยตอนเย็นอ่ะเดี๋ยวแดด ร่มร่มหน่อยเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนู้น เราว่าน่าจะสวย นี่ นี่ตรงนี้ก็สวย มีชิงช้าแล้วก็มี ดอกไม้เอออันนี้เขาเรียกดอกอะไร ดอกอะไรนะเรา ไม่แน่ใจ แต่ก็สวยอยู่ ก็พอให้ได้แบบว่าฆ่าเวลา ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็มาถ่ายรูปอากาศดีนะวันนี้อากาศเย็น ถึงมันจะแดดแต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วมันก็มีลม ตรงนี้ก็เป็น ชั้นที่ห้าเราอยู่ชั้นนี้นะ ชั้นที่ห้า นี่ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่ง มีสองฝั่งนะ ตรงนี้ ตรงนี้ห้องน้ำผู้ชายสองห้องฝั่งนี้จะมีสองห้อง แล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำผู้หญิงก็จะ ข้างหลังห้องน้ำผู้ชายนะเป็นห้องอาบน้ำด้วยนะ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำอยู่ด้วยกัน นี่ดอกไม้ โอ้สวยอันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ เออจำไม่ได้แล้วอ่ะ แต่ก็น่ามาถ่ายรูปอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรา มาถ่ายรูปกันตอนเย็น เดี๋ยวให้แดดมันแบบ เบากว่านี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็น ล็อกที่หกนะตรงนี้ อันนี้ล็อกที่หก เขาก็มีสองฝั่ง อ๋อหลังจาก หลังจากล็อกที่ ห้านะล็อกที่หกก็จะมีนี่ ฝั่งซ้ายก็จะมีอีก ล็อกหนึ่งหก นี่หก อันนี้ เจ็ดนะ ล็อกที่เจ็ด แล้วอันนี้ก็มี อ๋อ อ๋ออันนี้ล็อกที่แปด อันนี้เป็นล็อกที่แปดเป็น คาแคม มีแต่คาแคมแล้ว แล้วก็ตรงนู้นอีกนู่น ที่หนึ่ง อืม อุ้ยแต่ฝั่งนี้ก็ดีนะเนี่ย ฝั่งนี้ก็วิวดีนะ ถึงมันจะไม่สูงแต่ ก็โอเคอยู่นะ เออ เห็นวิวแบบเขาลูกนั้น เออเต็นท์คนอื่นมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เต็นท์คนอื่นเนาะ เขาจัดเป็นแบบ ระเบียบอะสวยงาม ครบเซต แบบ เข้าชุดอะของเราอะไรก็ไม่รู้สเปะสปะไปหมด เต็นท์ อีกยี่ห้อนึงทับอีก อันนึงกล่องอีกอันนึง แบบ มั่วซั่วไปหมด ไม่เป็นไร เรา ไม่ใช่สายอุปกรณ์เนาะสเปะสปะเอาเป็นว่า ก็ ร้านก็ประมาณเนี้ย รวมๆก็ร้านเอกชนทั่วไปเนาะ บรรยากาศก็ ก็ดีอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นช่วงช่วงนี้เป็นช่วง ต้น ฤดูหนาวเนาะ มันก็ไม่ร้อนมาก โอ้ยเดินแค่นี้ก็เหนื่อยแหละ หอบเลย สำหรับบรรยากาศลานก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นแดดร่มลมตกเราจะพาไปถ่ายรูปตรงจุดที่เราบอกว่าสวยเนาะ เดี๋ยวเราให้มันเย็นๆกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราพาไปถ่ายรูป แล้ววันนี้เรามีนางแบบมาสองคน จะบอกว่าสวยมาก และตอนนี้ก็ได้เวลาพาสาวๆไปถ่ายรูปเล่นกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งอากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆเนาะ นี่บรรยากาศตอนเย็นของที่นี่ บรรยากาศวันนี้เหมาะกับการมาแคมป์มากเลยเพราะว่าแบบบรรยากาศ เย็น เย็นฉ่ำแล้วก็มีทุ่งดอกไม้สวยๆให้เราไว้ถ่ายรูปเล่นกันเนาะ
ถ่ายพี่เนี่ย หนังหนัง จัดการ
ตรงนี้เหรอ
หนังตลก
มันสวยมันบ่
มันคือบ่งามคือจั่งให้เราเบิ่งไกลไกล
เออว่าไงไก่มันสวยเนาะ
เราเบิ่งไกลไกลแล้วมัน
อืม
ตอนนี้ก็ปรับสภาพ
มันดอกสโหน่นะนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เขาปรับสภาพดินแล้ว
ไม่ใช่
ทำไมมันเหมือนดอกสโหน่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ต้นหนูแต่ว่าบ้านหนูปลูกขนมมันเป็นนี้
เออ
เบิดแล้ว ใช่ค่ะต้นไม้อ่ะ
พอเทืองหรืออะไรสักอย่าง
เออใช่ปอเทืองพี่
เหรอ
ที่เขาปรับสภาพดิน
ใช่ ปลูกปลูกปอเทืองถ่ายรูปปอเทืองให้หน่อย
อ๋อ
เออถ่ายถ่ายรูปหน่อย
ให้เข้าถ่ายให้เนี่ยจบ
มันก็บ่งาม
ช่วยไม่ช่วยค่อยลบ
มันต้องถ่ายมุมสูงสูง
เออแม่นพอมาเบิ่งแล้วบ่สวย
ใช่ นี่ตอบคุณวีระก่อนคุณวีระก่อน ทันเหรอ
อะไรขันนี่จับกอดนี่นี่นี่โอ้โหดูมันยังไม่
เออ
ว่ามันถ่ายพรีเวดดิ้งว่า
เป็น ไม่เป็น เร็วๆ
เตียงเองจะได้ถ่ายไหมเนี่ย
ทำไมอะทำไม่ทำให้ดู
ก็มันอยากแต่งงานโอ๊ย
เออ
แต่งงานมันสิได้ถ่ายอยู่บ่ลูกอะเขินมาปานสาวสำน้อย
นี่ จับอย่างนี้นี่มาทำให้ดู
ตากล้องแฮ่งตาจมบ่เป็น
จับอย่างนี้เข้ามา ทำไงวะ มาอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เราไปดูมันแล้ว
เองเองเองเสียสติวะเนี่ย
ไม่เอามันเขิน
ไม่เอาไม่เอาทำไงอะ
รถมาจ้า
เออ
มา
อยู่ตรงธรรมชาติ
ยืนตรงคนลงชาติสู้เข้า ตะกร้างหัวกันตั้ง เร็วๆมาจะหลุดเยอะ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
เออ เองเขินเองก็มองหน้ากันไว้จะได้ไม่เขิน โอ๊ย
ตายแตงไทยเมื่อชาวบ้านเขาไม่เป็นหรอกที่เขาทำกันละ
เออ มาต้องพี่ไปดิ่งมาต้องละ
ไม่ต้อง
แต่งงานแต่งเงินมาต้อง
เก็บกันไว้กิน
เออ
อ่ะคนเดียว
อ่ะอ่ะ
เออขยับไปใกล้
อย่าเอียงข้อร้องอย่าเอียงคอเปลี่ยนแนวมั้ง อย่าเย็บต้องอย่าเย็บ
ทำยังไง
กูจะทำไงอย่างนี้เหรอ
หันหลังก็ได้
เออหันมองธรรมชาติไม่จ้อง
หันหลังแล้วก็
หันหน้ามา
หันหน้ามาเออ
เอ
เออก็แค่นั้นแหละ
อ
น่ารัก
ยากตรงไหนเนี่ย
บอกสิ
หันมาเออ
เออ พี่มินก็จัดท่าให้เรา
ยิ้มแล้วก็เอาเอามือข้างขวาแบบทำอย่างนี้ข้างขวามันได้เอ็นขวาไง เออแบบ จับหัวอย่างเงี้ยเออหันหน้ามาทีนี้เออก็แค่นั้นแหละมันยากตรงไหนเนี่ย
โพสสิบอกสิช่างกองไม่บอกกูจะโพสทำไปยังไงล่ะ
ล่อน ไม่เกี่ยวหรอก
เออหัดโพสบ้างสิ
มันรู้ไหม ถ่ายไม่รู้ไม่เป็น
ไม่ต้องมาให้คุยอ่ะไม่ต้องมาทำงานมัน
พอเหรอแค่นี้ไง ให้เราบอกตรงนี้
น้องกูเข้าไปข้างในด้วย
เหรอเออ
สองคนนั้นไปฮอดไสแล้ว
จักหยุดเลย
ถ่ายข้างล่างให้หน่อยดิสักรูปนะข้างล่าง มา
หันหลังออกคนเลยเหรอ
เออต้องคนนั่นแหละ คิดอะไรเยอะ เนี่ยขอวางวางมือ
อ่ะหนึ่งสอง
ไม่ต้องโพสท่านะ
อ่ะมองหน้ามองเอาอีกรูปหนึ่งเอาแบบมองอ่ะมองหน้ากันเฉยๆมองไม่ต้องหันมามองกล้องนะหันหลังสิ
ไม่ต้องอะไรเลยคน ดี
กูหยิบตบมันอยู่ ไกลแล้วล่ะ
มาหันจับ
มอง
หันหลังให้ไม่ใช่มองแบบนั้นยืนเออโอ้
หันล่างหันมาเลยหันมาหันมา ไปดี
หันหันไปเลยแล้วก็ให้ให้มันเห็นแค่
เออ เออ
หาตัวช่วยก่อนหาตัวช่วยกล้อง
หันไปเลย
แตงโม
เออแล้วก็แค่มองเฉยๆให้มันเห็นหน้าอย่างนี้เออโอ้ยน่ะ
หันยิ้มดี
เออ ก็อย่าเหงียนขนาดนั้นสิ เอาหุบลงหน่อยคอน่ะเออก็เหงียนโทษเออ เหงียนนิดนึงนิดเดียว หน้าตาเหมือนลิงดอก
ก็ลิงนะให้มันดูดิมันสภาพมันแหละ
เออ
ถ่ายออกมาเลยเป็นน้ำใจให้มันดูดิ
เอ็งเก็บเงินไว้กินเถอะไม่ต้องไป
และนี่ก็คือ ภาพบรรยากาศทั้งหมดที่เรา ได้พาไปแวะถ่ายรูปเล่นกันนะคะทุกคน ก็จะมีจุดที่น่าถ่ายอยู่ สองจุดหลักๆเนาะ ก็คือตรงตรงข้างห้องน้ำตรงนั้นแหละ แล้วก็ตรงทุ่งดอกไม้สีเหลืองๆ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันคือ ดอกอะไรเนาะ แล้วบรรยากาศ เย็นๆที่นี่ พอพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้ามันก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆนะ อืม ช่วงนี้มันก็เป็นช่วง ต้นฤดูหนาวแล้วเนาะ เหมาะกับการมา แคมปิ้งเป็นอย่างมากเลย แบบ เราไม่ต้องใช้พัดลมอะ กลางวันถึงจะมีแดด แต่ว่า มันก็ไม่ได้ร้อนมากเนาะ ถ้าเราอยู่ใต้ทาร์ปมันก็ แบบ กำลังสบายเลย เดี๋ยวเรา รอมาดูบรรยากาศตอนเช้าอีกทีนะทุกคน ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้เราก็ขอไป นั่ง ทำมื้อเย็นกันก่อนนะ แล้วค่อยมาเจอกันตอนเช้า สวัสดีตอนเช้านะทุกคน วันนี้เราตั้งใจตื่นมาเพื่อที่จะถ่าย บรรยากาศตอนเช้า อีกสักรอบหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะเก็บของ กลับบ้านละ ช่วงนี้มันอากาศมันเย็นๆเนาะ ยังไม่ถึงกับหนาวมากนะแต่ว่ามันก็เย็น ก็ กำลังดี นอนสบายเลย แล้ว นี่แหละก็คือบรรยากาศ ตอนเช้าของ ที่นี่วันนี้นะ นี่ พระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากเลย แป๊บเดียว แดด จ้าละทริปนี้เราก็ ไม่มีอะไรนะทุกคนเราก็ตั้งใจจะทำแบบสั้นๆเพราะว่า อยากให้ เห็นบรรยากาศลานเผื่อใครที่แบบกำลังมองหาลานกางเต็นท์ในช่วง แบบ ต้นฤดูหนาวแบบนี้เนาะ ก็ ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใครไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนะเราขับรถมาแค่ สองชั่วโมง นิดๆแล้วว่าช่วงนี้อากาศมัน ก็เริ่มเย็นแล้วเนาะแล้วว่า ถ้าเกิดที่ไหนที่เป็นแบบ บนเขาหรือที่ไหนก็แล้วแต่ เราคิดว่า มันก็เริ่มเย็นแล้วเนาะ แล้วแบบยิ่งกางเต็นท์ช่วง หน้าหนาวอากาศเย็นๆแบบเนี้ย เราว่า ดีนะครับฟินเลยอะ แบบนอนสบาย อากาศดีเย็น โอเคทุกคนสำหรับทริปนี้เราก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวสายๆสักหน่อยเราก็จะเก็บของกลับบ้านละ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ สำหรับทริปนี้เราก็ มีเพียงแค่นี้แหละ นะ บ๊ายบาย
เริ่มออกเดินทาง เพื่อไปบันทึกวันสุขก้าวเดินไปบนทางไกล ปล่อยใจไปตามสายลมและพาหัวใจไป หัวเราะ